เอาพี่น้องเอ้ย
ปลาตัว
กำลังเปิดฉาก
พี่น้อง อีพี ต่อไปหนึ่งสองสามแล้วก็เอ้าเฮกับควมกันแล้ว <laughs> เซลเซลเลย แล่นผู้ปลาตัว
พัดโบเอาอันนามาทีมงานเฮานะ ระวังติดลิขสิทธิ์เด้อ
อ่าตัวพี่น้องเจ้าว่าสิติลิขสิทธิ์บ่จ้าเขาจะเปิดเพลง ฮัวฮัวลงแล้วบัดนี้ เฮกวมกันดึกกระทึกหนึ่งน้องพูดนะ
โอ้ทีมงานเขาได้ป่าเลยนะฮะ ทีมงานได้ป่าเลยนะฮะ
โอ้ ทีมงานครับโปดปลาอะไรผู้
ปลาสองแล้วนะฮะสองแล้วสองแล้วปลานินปลานิน เฮ้ย มานมานมานสู้สู้สู้
นี่เลยพี่น้องโปดปลาอยู่นะ ถ้าเจ้านับหนึ่งสองสามแล้วก็ปลาตัวผู้ เซลเซลลงเลย เลยบ่ติดเลย มันบอกขาวคักเนาะ
อ่อนยายบังอ่อนยายบังอ่อน
อุ้ยคนหลายโพดโพพี่น้องเอ้ยเต็มน้องสมหัวแมงเม่าคนนะก็ได้ สำเอาบุญ
เจ้โทรศัพท์โทรเข้าไปเลยโทรหา ต้องหาไปคนว่างโลด
นี่ทีมงานเฮา ทีมงานแพร่เฮา
เพลงล่าไปเลย
ไทย
ติดแน่นอน
คนเสียก็หลาย สาวแหล่บ้านนาก็ขึ้นมาบ้านนี้เอ้า อืมฮึ เป็นตะมวนพี่น้องเอ้ยสำงานบุญเลย อยู่ทางน้ำตื้นคนบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยคนหลังไปน้ำเลิกเบิดพวก อยู่ใต้ผู้หลาย
เอามามา ฮะ
เราบอกพระเจ้า
เอานั่งเอามาเลย
ตัวไหน
ขายของนำอีก มีแต่รถใหญ่เลย เปิดเพลงก็คือถึงน้องปุ้ยว่าแม่นเอาบุญ เสียง
ต้องไปเสนอหรอกเกียร์
ฮาโกย ไม่คือคืด
ก็จะ
ของเลย
ก็จะแตกมาแน่เด้อ
อืม ใช่ไหม
อืม
อาสาย อาเกย
บ่อยู่บนหลายนะ
บ่
เลี้ยวไฟเธอนี่นะ
ฮะ
เนี่ยค่ะ เฮ้ยหูให้แม่ก็จะส่งเป็นลูก
พุงแฮทางนี้
ดังแม่ซ้อนพี่น้องไอ้เด็กได้ตัวหอยมิ้น
บ่
หกตัว
หกตัวนะจ๊ะประมาณหกโล
หกตัว ไหนกระมังเขาได้จ้ะ
นี่นี่นี่
ฮะ บ่นะพอน้ำมดนะมันเฮตัวนั้นจะเป็นได้มันบ่อยากมานะ มันออกเบิด ตัวได้ที่กว่าลุง ขาวเนี่ย ครับ
พุตึกสะดุ้งอะโหลงไปแส่อยู่กลางเลย ยกย่อก็มี เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
เออเบิ่งดูค่ะ
เออโธ่
อ่าไปเฮ้ยไปขอเบิ่งน้ำพระเจ้า
มันอยู่เลิก ปลาเลิกเนาะ
อ่ะเฮ้ยไปเบิ่งดู
เครื่องกระสอบ
อยู่ในนี่เด้บ่ผู้ผู้เสือแดงๆนี่เสือสีม่วงนี่เห็นบ่
ทีมงานเขาเจ้านะ
อะไร
ปาดพี่น้องเอ้ย มึงเบิ่งไปขอเบิ่งน้ำเพิ่นก็เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ลากขึ้นพุ่นแหละ ลากไปรถแหละ อืม เทลงน้องน้ำเลยพี่น้องเอ้ย ฮาดนี่ปลานิลบ่นี่นะ ปาดพี่น้องเอ้ย
งานก่อยนี่นะ
โอ้หมานอีหลีเนี่ยหมาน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  โอ้โห พี่น้องเอ้ย กระสอบกระสอบไอ้เอากระสอบไปให้เพิ่น อ๋อเถอะหมานนี่รอพี่น้องเอ้ย ประมาณเช้าโล <laughs> ทีมงานอัน คู่พี่น้องเอ้ย เออ ก็พี่น้องเอ้ย มัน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  มึงพี่น้องเบิ่งไปเอาแหลงก่อน
มีแต่ปลานิลหน่อยโตไอเลย
มันรอดสัมภมือนี่ก็รอดตรงไหนนี่ก็รอด
นี่นี่ฮะได้อะไรเมซอนน่ะ ขึ้นมาแมวแฮมา มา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  อย่าลงเด้ออย่าลงเด้อ
ปลาตัวอีเมซอนมันน่ะคัดของ ปิ้งข้าวดากเด้อสาวเอื้อย กับแม่เพิ่นพูน
คือบอกไปสุด
ปิ้งข้าวดากเด้ออีแม่ กำลังย่างพี่น้องเฮากำลังย่าง นี่ โลบักใหญ่เลย
ปิ่งต้องแต่ง
ปลานุ่ยก็มาได้ ปลานุ่ยก็มา ปลูกผังทางน่ะ เฮ็ดกินขานทีมงานตึกแห จักจังวะมีอยู่บ่แถวนี้เฮ้ย ทีมงานสุเพิ่น บ่อยากกินข้าวบ่เนาะ เด้ปลานะโมโน โนยกขึ้นโนโน ซ้ำมันสิเล็ดน้ำ โนยกขึ้นดู ยกขึ้นดูท้องแยงนะ โอ้ย <laughs> โอ้ยมันก็สิได้กินใส่แต่ปากนั่นแหละซะเนี่ย ที่เพิ่นน่ะงุ้มบ่ว่าละงุ้ม
สูตรใหม่
อ่ะสบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนพี่น้องเลยเนาะ มาทำกันซี่หาซ่องพี่น้องเนาะตอนนี้
ดารามีแต่ดารากันเถอะมันทุ่งกันยุ่นกันไป
ขยี้ด้วยนะ ขยี้ขยี้เออ กินข้าวกินน้ำพี่น้องเนาะจากสิลุยกันไหม
ถือว่าหลายหมู่บ้านมารวมกันได้
โดยกินข้าวกินน้ำแล้วให้มันมันเด้อเนาะ
มันมาเนี่ยเด้อโตสี่หาโลนะโมเนี่ยเนาะ
โดย บ่วางได้ก็ได้วางนี่ก็ได้หรือสิเอามาแคมน้ำนี่ก็ได้ อ่ะ
เอาเลยนี่นะ
อย่างห่ม
เอาเลยนี่นี่นะ
อันนี้ก็ได้ จัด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 
กินข้าวฮ้อนเนาะ
แม่มินนี่กับป้าดำพากันย่างปลาไว้ถาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่ครัว
ฮะก็ขึ้น
เอาแม่ครัว
ฮะป้าบ่ได้ย่างบ่
มานำกันเลยเนี่ยเขาอันนั้นได้สั่ง
โดยฮะ
ไม่บ่อยได้
จักเพิ่นอยู่ใส่ ย่างปลาแล้วก็สิพากันกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยเติมพลังจากสิลงลุยไหมพี่น้องเนาะ
ว่าเจเล่ได้นะมา เวิร์นนะ
เราอยู่ทางไหนแหละ
เด้นะ
ฮะ
เวิร์นได้
เออ
ตัวเอาลงบัดนี้ อ่า
ไปเขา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  ทีมงานเอา
นั่งกันนั่ง
ทีมงานผู้ลุยนี่กินกินไอ้แสงไอ้แสงเลยฮะไอ้แสงเขาไอ้แสง
เขาโลดเขาโลดเขาโลด
เขาเขาเขา
เอาพอ
กิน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  พี่เทนกินข้าวครับ
ดับไปก่อนดับไปก่อน
ใครพอน้องมอสเขา เอ้ยเข้ามาเลย เจนี่เข้ามานะ เอากินแค่แค่แค่
ป้าใหญ่นะ ป้าใหญ่นี่คือโดดก่อนว่าโลด ปลาใหญ่ตามเอิร์กบ่
มันหลุดแหก็เจ้าไปเพิ่นว่านใส่กันยังบ่ทันเพิ่นนะ
ป้ายังไม่รุดแหน่ะ
ปลานวลจันทร์ไง
อ๋อนวลจันทร์ก็ได้ กินข้าวกินข้าว
ได้เลย แม่ไม่นี่ไปตากล้องให้นะเว้ย ปึ๊บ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 
ครับอ่ะ เอา
ขอนั่งตรงนี้เด้อ มาพี่น้องกินข้าวมาแล้วมา ข้าวมาได้ทำอะไร
เอา พี่พี่พี่ทางโน้นพี่ เออ
เดี๋ยวนะเข้าก่อน
พอสิเฮ็ดให้กินค่ะค่ะคนบ่มีเตา
เตาแตกพี่น้อง
เตาแตกมาทาง
ก็ย้อนจะได้มาเบิ่งเตาเอ้าเตาไม่ใช่
เพราะว่าตัวจักโยนถิ่มอยู่ใจเลย
ได้สิ่งมาเอาทำหมดแล้ว แรงมาลุยกันใหม่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยแหล่มันติ้งมาเอาแห้อีกพี่น้องเอ้ยแกมือไหม ชุดนี้ก็ นี่ก็ได้อยู่ พอได้กินย่อนแห้น้อยดอกแห้ใหญ่ก็บ่ได้กินดอก
อ่ะยับต่อดิอีแม่ เรียนมาหาทางง่ายนะ
เด้พักนะเฮ้ย นั่นพักในทงนะ
ปลาน้องนี่สร้างกัน แบบใดปลา
นั่งเนินเลย กินข้าวนั่งเนิน
บืนโนน
ลงไปหาผู้จะพ่อยเด้อ
เอาพี่น้องเอ้ย
ผู้เข้าหิวขึ้นมาจากเครื่องทงแง่ ปลาสุพนน่ะนะ
มันไผมันมัน
<laughs> ปลาสุพน เจ๊คือบ่เอาปลาคือบ่ไปกิน เออจังหน่อยก่อน นี่พักนะเอายับลงไง เออ โอ้ยสิเสิร์ฟอันคนหาปลาบ่น่ะ
ไปในคนหาปลาแล้วเขาก็ย่างต้นต่ออีก
เบิด
เบิด ลูกเมียมันต้องกินนะแมลงนะ เอออันนี้ที่พระเจ้าว่านะบัดบัดนี้กับที่แม่ครัวละอย่างบัดนี้
เขาเอาหยอกซื่อๆหรอกเขากินอิ่มหมดแล้ว เอาคนละจอกแล้วบ่เฮ้ย คนละจอกแล้วบ่
เราจะการโลดมันยังแซ่บ เอือกเอือก
มาแม่บ่ดาว
เจดำเป็นผู้คนเสิร์ฟน้ำ
มาเยอะ
พี่น้องสำหรับนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน